เราเตรียมเงินไว้จะไปจ่ายงานปอยกันนะคะ ติ๋มมาถึงงานปอยแล้วค่ะ เข้าไปดูทั้งในกันนะคะ ว่าคนเยอะไหมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ติ๋มอยู่ประเทศคนไทยใหญ่ไทยลื้อนะคะ วันนี้เขาจัดงานปอยกายกันนะคะ ที่นี่ก็จะมางานปอยกายต่อกันนะคะ เราไปดูกันทั้งในนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ มีคนมาเยอะเหมือนกันค่ะ ติ๋มจะไม่ได้ถ่ายช็อตเท่าไหร่นะคะ มันเป็นการรุนแรงทางช็อตนะคะ ถ่ายให้เห็นเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ เราจะเดินรอบๆนะคะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดเป็นชุดนะคะ ชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ เดินไปรอบๆดูค่ะ มีอาหารการกินนะคะ ไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวซอยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูอันนี้นะคะ มีตัวสัตว์ต่างๆนะคะ ช้างม้าวัวควายปูปลานกก็มีนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็ใส่ตามสัตว์ที่เราชอบนะคะ ถ้ามันออกเราก็จะไล่ตางนะคะ ถ้ามันไม่ออก ตามช็อตที่เราใส่ก็มันก็จะไม่ไล่นะคะ ก็ถูกกินไปค่ะ ถ้าออกเขาก็จะเอาตังมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งเงินพม่า มีทั้งเงินจีนนะคะ ที่ใส่นี่เขาเอาหมดเลยค่ะ อันนี้เขาก็จะใส่นกยูงกับเสือนะคะ ถ้ามันออกทั้งสองโตก็จะไล่สองอย่างนะคะ ดูไปดูมาก็เพลินๆนะคะ ไม่อยากหนีเลยค่ะ ออกนกยูง ออกเสือกับนกยูงนะคะ เขาก็จะได้ตังค์เยอะนะคะ ถ้าออกสองโตก็จะได้สองส่วนนะคะ วันนี้ครูคุณติ๋มลาเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามรอได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ